สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว สิบหก เพชรนะครับวันนี้ผมจะสุ่มเพชรเว็บนี้เลย ยี่สิบสี่ Store นะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook ก่อนเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปแจ้งโอน True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ
Okay.
เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับหลังจากที่เราทำการโอนเสร็จแล้วนะครับเราก็กรอกเบอร์ที่เราใช้โอนเข้าในเบอร์หลักของหน้าเว็บนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่เราโอนไปนะครับแล้วก็กดยืนยันการทำรายการไปเลยครับ นี่เลยครับก็จะได้เครดิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมี lucky spin แล้วก็โยกสล็อตโยกสล็อตสองอันวันนี้ผมจะมาสุ่มยกโยกสล็อตอันที่สามนะครับกดเข้าไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่ห้าสิบเครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมดห้าครั้งเลยเดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่หนึ่งกันเลยครับ ไปครับ มาไหม ผมอยากได้เพชรอ่ะเอ้า แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยเลยกาลีน่าพันห้าร้อยเชล อ๋อช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิ ครั้งละสิบเครดิตเองนะครับ ครั้งที่สอง โหครั้งที่สองไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครั้งที่สอง เสียใจด้วยครั้งที่สาม จะได้ไหมครั้งที่สาม ยังไง เฮ้ย พันห้าร้อยเชลอีก มาครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ ผมสุ่มไปห้าครั้งเลยละกันวันนี้ผมเติมมาห้าสิบเครดิตโอ้ไม่ได้ละ ไหนลองครั้งที่ห้าดิอีกรอบนึงครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย โอ้โหไม่ได้ละ ผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละ กดต่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลย นี่เลยครับเลข น่าจะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ทำการเติมเลยละกัน ตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของ Free Fire นะครับ นี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ ปึ๊บ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหเพชรในตัวผมมี เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่ห้าสิบเองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ ยี่สิบสี่ Store ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็ยังมาแรงอยู่เช่นเคยนะครับนั่นก็คือวัยรุ่นทำอุปกรณ์ดูชื่อผมด้วยอุปกรณ์เทพเป็นไงชื่ออย่างได้เฮ้ยชื่อได้เกินไปท่าทางที่ผมจะเอาไปคลิปที่แล้วหลายๆคนก็เออพี่ทำไมไม่เอาท่าเท่ๆไปหน่อยที่แบบเติมๆเยอะๆจะได้หล่อเท่ได้ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจัดให้นี่เลยผมเอาท่ารถไปด้วยนะแล้วก็ท่าต่างๆที่ผมเอามาก็มีประมาณนี้เลยเฮ้ยแล้วใครชวนมาโอเคครับถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ let's go ห้าคนในห้องเฮ้ยห้าคนที่ไหนล่ะนี่คนเริ่มเข้ามาแล้วเฮ้ย เหมือนผมจะเจอ วันเบบี้อุ้ยแคนดังด้วยทุกคนเลเวลเจ็ดสิบเก้า ว้าว เหมือนผมจะเจอดีค่อยแล้วอ้าวหัวเราะเฉย <laughs> ที่เขาหัวเราะน่าจะหัวเราะชื่อผมอุปกรณ์เทพ ทำอุปกรณ์กับผมไหม เฮ้ยข้อความผมหายไปว่ะทุกคนเฮ้ยฟ็อกซี่ add มาด้วยเฮ้ยนี่ไงเขา add มาเฮ้ย เขา add ผมมา ตึงไปเปล่า มีของวะมีครับกำลังยำเลย <laughs> นี่ เอาเอาเอาเลิกลักเลิกลักเลิกลักกันเรา เลิกลักกันเนี่ยคนนี้เลิกลัก ซื้อซื้อซื้อมาเอาที่ห้องผมไหม นี่เป็นไง <laughs> วัยรุ่นทำอุปกรณ์ ดีพี่เขาน่าจะถ่ายเดียวกันมีเยอะเปล่ามีเยอะเปล่ากันเหรอเยอะสิ <laughs> ทำด้วยยำด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาจะขึ้นไปข้างบนเขาขึ้นไปทำอะไรกัน เขาขึ้นไปทำอะไรกันข้างบน อ๋อมาดูคนไต่กันนี่เขายังแอดผมมาอยู่เลยคนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างดีกว่า เฮ้ยตามมาตามตามด้วยตามด้วย <laughs> มันรอดไม่ได้อะทุกคนลงก็ลงอย่างนี้เลย ไปไป เดี๋ยวพาเขาไปทำอุปกรณ์ดีกว่าเฮ้ยบอกเขามานี่ <laughs> เฮ้ยตามด้วยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
ผมล่อเขามาปักธงดีกว่าทุกคนปักธงฟรีตายเฮ้ยคนนี้เขาส่งทายผมไปครับทุกคน ไง เป็นไง <laughs> น่าจะงงอ่ะคนนี้น่าจะงงอ่ะ เฮ้ยเป็นไงโคตรตึง เอาเรื่องไอ้นี่ อีโชว์เอเคมังกรไปก่อนเลยครับอุ้ยคนโคตรเยอะ ทีแรกอะผมเห็นประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคนปะถ้าจำไม่ผิดนี่โชว์ไปก่อนเลยครับสกาสกาชักออกมาของดีมีต้องใช้เอ้ยตีไก่เป็นไงพี่เขามีตีไก่ด้วยพี่ผมโชว์นี้ไปก่อน เอ็ม พี เอ็ม พี ของเราล่ะเดี๋ยวไปส่งให้ที่บ้าน <laughs> ไง เฮ้ยเอเคมังกรได้ได้
Okay.
ดีนี่ เป็นไงทำอุปกรณ์ด้วยจีบสาวด้วยโคตรตึง เซลฟี่ก่อน อยากโดนช้อนแกงเฉยเลยคนนี้ นะเฮ้ยอัพอิอัพ ผมอยากโดนช้อนแกงหาพี่แจ็คแป๊บโฮด่วน <laughs> อยากโดนช้อนแกงนี่คนนี้อยากโดนช้อนแกงก็จิ <laughs> เหมือนเขาจะมาด้วยกันนะสองคนนี้ ไง เฮ้ยเท่นะ ไปไหนทำอุปกรณ์ไง <laughs> ทำอุปกรณ์ไปไป ไปด้วยเฉย เฮ้ย สงสัยอยากทำอุปกรณ์กับผมมั้ยเนี่ยคนนี้ไปะเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปดีกว่าพี่เขาไปกับเรานะครับเราได้หนึ่งคนแล้วตอนนี้ นี่เดี๋ยวผมโชว์ท่าไปก่อน โอ้พี่คนไปจีบสาวอ่ะ เฮ้ย <laughs> เดินมาหัวเราะเฉยใส่เฉยเลย ตัวตึงแง่แล้วกดท่าด้วย เฮ้ยเฮ้ยบูย่าเหยียบบูย่าเหยียบมีแต่คนเอาไปกดใส่ศพตัวดำ <laughs> ตกใจตกใจผมกดอีโมจิตกใจนี่โชว์ท่าบูย่า นี่เดี๋ยวผมโชว์ท่าเท่ๆไปหนึ่งที พี่ พี่ฮ่าฮ่าฮ่าตกใจตกใจตกใจกัน โอ้โหท้อเลยคนนี้รู้ว่าเขามาด้วยกันกับคนนี้ ผมทำอุปกรณ์ ครับ <laughs> ผมทำอุปกรณ์ครับเดี๋ยวถามพี่ก่อนว่าสนใจไหมสนใจไหม สงสัยอยากทำอุปกรณ์กับผมไหมเนี่ยสองคนนี้ดูหัวเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวจะมาด้วยกันก็ได้ เท่าไหร่เท่าไหร่มาทำกับผมที <laughs> เชิญคนทำอุปกรณ์ มีของเปล่า <laughs> เฮ้ยมีกำลังยำครับ เฮ้ยเท่เกิน ไงถ่ายแดงๆเฮ้ย ของก่อนนะโอ้ยท้อเลยคนนี้โอ้อะไรครับเนี่ย ยังไม่หมดนะนี่ให้ดูของให้ดูของ ไปครับทุกคน เฮ้ย เอาใหม่ <laughs> ถึงกับวืดเมื่อกี้ไง ไง ผมไม่ได้เท <laughs> ของดีเกินนี่โชว์ไปก่อนนะครับโชว์ตึง นี่นี่นี่โชว์ของของมันต้องมี เอ๊ะถึงกับไหมกับผมเป็นไง ตัวตึงเกิน <laughs> สุดหนึ่ง อะไรกันครับเนี่ย เออคนนี้เขามายืนข้างหน้าผมเนี่ยสงสัยอยากทำอุปกรณ์กับผมไหมเนี่ยคนนี้ ไง เฮ้ยผมชอบท่ารถนะ ถ้านั่งกับธงเนี่ยปักธงแล้วก็นั่งกับธงเนี่ยเท่เลย
ใช่ใช่
เฮ้ยโจบูย่าปักธงใหม่โอเคครับ ปักปักธงใหม่ โอเคห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวผมไปห้องต่อไปกันดีกว่าทุกคน โอ้โหสิบแปดคนเลยเหรอ พี่พี่เขาทำอะไรกันอยากทำอุปกรณ์ของผมไหมโหล นี่ก็สาว นี่ก็สาวแต่สาวกำลังท้อ เฮ้ย โอ้โหเดินหนีผม หรือว่าเป็นแฟนกัน เออผมดูชื่อไม่ได้มะทุกคน โอ้เขามุดไปหาคนนั้นเดี๋ยวผมมุดตาม ตามครับผมยอมไม่ได้นี่ผมจะไม่ยอม ซีโฟยอมรับไม่ได้กับสิ่งนี้ โอ้โหน่าจะเป็นแฟนเขานะครับผมอ่ะ ใช่เศร้าใจจริงมีแต่คนมีแฟนตรงนี้ก็แฟนกันเอ้ยไอ้นี่ไม่ใช่แฟนนี่หว่าไอ้นี่มาหม้อต่อ คนนั้นมีแฟนไอ้นี่มาตรงนี้ต่อเลยโคตรได้เดี๋ยวผมแย่งมันต่อดีกว่า ทำอุปกรณ์ด้วยแย่งสาวด้วยเป็นไงโอ้ยสาวเดินหนีก็โอ้ จบแล้ว ซีโฟเศร้ากับสิ่งนี้ครับไปครับทุกคน ไง เจอวัยรุ่นทำอุปกรณ์หน่อยไหม เฮ้ยเซลฟี่เซลฟี่ ฮะฮะเฮ้ยเขาเดินเขาเดินกลับมาดูดูเขาเขา เขาทำอะไรอ่ะเขาทำได้ไง มันเป็นบั๊กเหรอ โชว์ของที่มีมาครับทุกคน ผมไม่เคยโดนสาวเมิน แต่วันนี้ผมโดนสาวเมิน โดนเมิน ทำไงดีครับ ไง โชว์ตึงไว้ก่อน <laughs> หัวเราะเฉยพรุ่งนี้ฮะ ทำของใส่ เอาพี่ก็ได้งั้น <laughs> เป็นไงเฮ้ยให้หัวใจผมด้วย <laughs> โคตรเอา <laughs> เป็นแฟนกันแน่เลยผมว่าคนนั้นเขาน่าจะเป็นแฟนกันนะ ทำอุปกรณ์ กับ ผมไหม ปรับปรุงให้หน่อย ปรับปรุงให้หน่อยคือปรับปรุงให้หน่อยปรับปรุงอะไรเหรอ ปรับปรุงทำทำด้วยนะ <laughs> อ๋อ หรืออาจจะเป็นปักธงก็ได้ผมอ่าน อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่มีบูย่าด้วยคนนี้ไอคนนี้มันได้ปะ ทำที่ห้อง ผมนะ เฮ้ไง <laughs> วัยรุ่นทำอุปกรณ์จะล่อสาวแล้วครับตอนนี้ <laughs> ส่งโลมาเฮ้ย แม่ <laughs> อายุเท่าไหร่ สิบห้าวัยรุ่นทำอะไร วัยรุ่นทำอะไร
ทำอะไรผมกำลังทำอุปกรณ์
<laughs> วัยรุ่นทำอะไรเอ้ย ไงเขามีบูย่าด้วยก็ตึง ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยตามมาตามมา ไปดีกว่าเดี๋ยวไปห้องต่อไปดีกว่าครับทุกคน ไปครับทุกคน เฮ้ยผมลืมกดกดพุ่มว่ะ เฮ้ยสาวก็เยอะแต่ผู้ชายก็เยอะนะ คนนี้แต่งมาไฮไลท์ ให้หัวใจคนนี้ก่อน อาจจะมีใจให้ผมก็ได้นะแบบ เฮ้ยหวัดดีผมด้วย คนอื่นบ้างล่ะไหนคนอื่นสิ ขอบคุณครับ เฮ้ยสนใจทำอุปกรณ์กับผมไหมเนี่ย ทำอุปกรณ์ กับ ผมไหม เหมือนเขาจะสนใจทำ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร แน่ ถ้าใครไล่ตีหัววะเนี่ย เชิญเขาทำอุปกรณ์ก่อนทำอุปกรณ์กับ ผมไหม ปักธงคนนั้นขอทำปักธงเลย เผื่อพี่เขาอยาก ฮะ อุปกรณ์ทำอะไรวะเนี่ยวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะเนี่ย หาคนหาคนทำอุปกรณ์ <laughs> อะไรนะครับเนี่ย เฮ้ยเผื่อพี่เขาสนใจคนนี้ถ่ายไฮไลท์เป็นไงโคตรตึง ทุเรศ เฮ้ยทุเรศว่ะภาษาไทยกดหนึ่งภาษาไทยกดหนึ่ง เฮ้ยไปไหนละนี่ไง หาไม่เจอหันหา <laughs> คนนี้หัวเราะเฉย <laughs> ตึงเปล่า เอาเข้าไปเออตีตีเข้าไป วัยรุ่นขายเสื้อ มาดิเฮ้ย ตึงเกินพี่ ไงไงมีท่าไฮไลท์ด้วย พี่ตึง ไหม ดูดิพี่เขาจะพิมพ์อะไรเอ้ยแล้วผมขึ้นบอร์ดทำไมวะเนี่ยมือไปโดนอีกแล้วขอโทษครับทุกคน <laughs> เฮ้ย เขาบอกว่าตึงหน้าตึงหน้าผมเฉยเลยไปครับตึงตึงหน้าแหละ ไอ เซลฟี่น่าจะไม่เห็นแล้วรอบนี้ ปาดคอได้ป่ะ ได้ป่ะคนนี้ ก่อนผมจะปักนี่คนก็ออกไปหมดแล้วผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แม่สาว น้อย แม่สาวน้อยหนูไปต่อยกันเจอได้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะท้าผมหนึ่งหนึ่งอีก ใจเย็นใจเย็น ไปดีกว่าเออนักเลงเยอะแถวนี้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เฮ้ย ถ้ามีคนท้าหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าผมไปเล่นด้วยดีกว่า
Okay.
เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็เฮ้ยเขาตามด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับกันพี่กลับฝั่งนี้กัน สำหรับคลิปนี้ทีมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วทุกคนใครที่อยากให้ผมแบบโดนท้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็เข้าไปเล่นด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะคอมเมนต์กันมานะครับอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรเนาะอันนี้ผมหนีไปอยู่ข้างบนละ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ซีโฟก็ต้องขอขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ ดีแล้วเขาไม่ตามมา <laughs> เฮ้ยมาเฉยดูดิเฮ้ยไอออกหนีแม่งเลย